ครับผมสวัสดีนะครับตะลอนถ่ายคลิปนะครับคลิปนี้ผมก็อยู่ที่นี่เลยครับแหลมฉบังเช่นเคยนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านเจ๊เบียร์คนละยำนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาเก็บบรรยากาศนะครับ เจ๊เบียร์ยำแซ่บๆให้ FC ได้ดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับช่องตะลอนถ่ายคลิปให้เราด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไปเดี๋ยวตามผมไปดูเจ๊เบียร์ยำแซ่บๆกันครับ ที่เห็นด้านนู้นนะครับก็เป็นที่จอดรถของทางร้านนะครับนี่ครับ บรรยากาศทางร้านตอนนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเจ๊เบียร์คนละยำยำแซ่บๆกันนะครับ ตามผมมาครับ โอเคครับสวัสดีเจ๊เบียร์ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมคลิปนี้ผมก็อยู่ที่แหลมฉบังเช่นเคยนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้าน
ได้เวลาเป็นดาราแล้วช่วงนี้
เจ๊เบียร์คนละยำนะครับ วันนี้มาทันออเดอร์แรกนะครับเดี๋ยวดูนะครับวันออเดอร์แรกเป็นอะไรนะครับ
มาแล้วพี่เอกมาแล้ว
เดี๋ยวให้ดูวัตถุดิบก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่วันนี้นะครับเป็นวันอาทิตย์นะครับ ปูม้านะครับนี่
อะไรวะอะไรวะ
กุ้งมังกรครับนี่ตัวเบอร์เริ่มเลยนะครับ
อ๋อ สาบิ
ตัวนี้จะเป็นหอยแครง
อ่ะกุ้งดูกุ้งก่อนมาเช้าเนี่ยที่เขาว่าไม่สดไม่สดอ่ะ
นี่กุ้งครับโอ้สดๆเลยนะครับนี่โอ้ครับ
จบ
นี่ครับวัตถุดิบนะครับทางร้านนะครับนี่ เดี๋ยวให้ดูขนมหวานทางร้านนะครับมีขนมหวานด้วยนะครับ นี่ให้ดูขนมหวานนะครับ
เจ๊มาดิคิว
วันนี้เป็นอะไรเอ่ย นี่นะครับขนมหวานครับวันนี้เป็น
สักแป๊บหนึ่งให้ลูกค้านั่งเมาส์ไปแป๊บหนึ่งนะคะ
ถั่วเขียวนะครับนี่
กล้วยสักหนึ่งกล้วย ไม่น่าหนีคิวมาเราอยู่นครปฐมก็ดีแล้วหรอ
วันนี้เจ๊เบียร์มาในชุดสีแดงนะครับวันนี้นะครับ วันอาทิตย์นะครับสีแดงแรงฤทธิ์
วันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหม
ใช่ครับ
พรุ่งนี้วันจันทร์ร้านหยุดนะจ๊ะลูกค้าจ๋าร้านเราจะหยุดทุกวันจันทร์นะครับ พูดไปก่อนค่ะ
สงสัยหัวเราะขนาดนี้แม่ค้าโดนไปหลายขนาดแล้วล่ะ
ไหลลุ่มแล้วเนี่ย มาเลยลูกไอ้แตงทำเลยลูกดูลูกค้าด้วยไอ้ กูจำชื่อมันไม่ได้สักทีมันชื่ออะไรวะเนี่ย มิว
วันนี้เรารอบิลแรกอยู่นะครับออเดอร์แรกนะครับวันนี้นะครับจะเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวรอดูกันนะครับ
มีขนมหวานฟรีนะครับระหว่างนั่งรอมีขนมหวานฟรีนะ
พี่สวัสดีครับพี่
พี่เอกไม่ได้ยินพี่เอกไม่ได้ยิน
ครับ
ครับผม สวัสดีครับพี่
เอาเลยมาเลย อะไรพี่ แซลมอนไปจัดการแซลมอนกันเลย ไปจัดการแซลมอนก่อนมาหนึ่งรอบ เปล่าหนูอยู่กับพี่เบียร์ไม่ต้องไปไหน
วันนี้เจ๊เบียร์มาในชุดแดงนะครับสวยเลยนะครับวันนี้นะครับ
ผ้าขาวบางอยู่ไหนคอยคุมไว้ด้วยนะ
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศภายในร้านนะครับนี่นะครับ
ผ้าคีริ้วเหลือง
ก็มีลูกค้ามารอเยอะแล้วนะครับวันนี้นะครับ วันนี้บรรยากาศดีนะครับฝนไม่ตกนะครับ สวัสดีเจ๊เบียร์ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นเมนูแรกนะครับวันนี้นะครับ
ใช่ครับยำผลไม้ไปเลยลูกไปเลยไปเลย
เป็นยำผลไม้นะครับ
ฮะ
เมนูต่อไปนะครับข้าวโพดไข่เค็มไม่ล้านะครับนี่
มีไหม ทุกจานนะไอ้แตงทุกจานนะลูก
จากคลิปที่แล้วนะครับมี เพื่อนๆถามมานะครับว่าร้านใหม่เจ๊เบียร์มีปลาร้าหรือเปล่าครับ
มีครับผมมีครับผมแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งจ้าแต่ถ้าลูกค้าไม่สั่งปุ๊บถ้าลูกค้าไม่ได้กำชับมาอย่างเงี้ยเราจะทำรสชาติแบบดั้งเดิมไปก่อนยำคือจริงๆแล้วเขาไม่ใส่
มีนะครับนี่ ครับผมนี่นะครับ ครับผม ครับผม
ปลาร้า
เดี๋ยวให้ดูปลาร้าครับนี่ตัวนี้เนาะตัวนี้ปลาร้านะ
ปลาร้าค่ะปลาร้านี่มาจากดาวอังคารค่ะ
<laughs> ครับผม ปลาร้ายังมีอยู่นะครับ
เวลานะลูก
อย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องตะลอนถ่ายคลิปด้วยนะครับ
อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่อง
ตะลอนถ่ายคลิปครับผม
ตะลอนถ่ายคลิปด้วยค่ะ
<laughs> เดี๋ยวจะมาตะลอนให้
ได้ค่ะตะลอนบ่อยๆนะ
ดูเรื่อยๆนะครับครับผม
ตอนนี้สามีไม่อยู่พี่กุ๊กไก่
<laughs>
ไปกินเจ
ครับผมช่วงนี้พี่กุ๊กไก่ไปกินเจนะครับที่ภูเก็ตใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเบียร์แม่ค้าร้านนี้จะเป็นแม่ค้าที่เรียบร้อยนิดหนึ่งนะทุกคนต้องทำใจนะจ๊ะ
ครับผม ครับผม ครับผม
จะให้แหกปากไวๆคงทำไม่ได้นะ
ก็ ฝากช่องตะลอนไว้ด้วยนะครับนี่ครับพี่กุ๊กไก่ไม่อยู่นะครับเดี๋ยวเรา
ดีแต่กรมอนามัยโอ๊ย
มาเก็บบรรยากาศ
อะไรกันวะ
ร้านเจ๊เบียร์คนละยำให้เพื่อนๆได้ดูกันก่อนนะครับ
อะไรต่อลูก
เจ๊เบียร์เดินหาอะไรครับ
อ้าวค่ะ ไปดูเพลงเพลงไม่ติดลิขสิทธิ์ค่ะ
อ๋อครับผมขอบคุณมากเลยครับ
เพลงไม่ให้ลิขสิทธิ์โดนยูทูบเบอร์ที่มาถ่ายที่นี่ไม่ต้องกลัวนะคะ เราเลือกเพลงที่ไม่โดนลิขสิทธิ์
คลิปที่แล้วโดน
โดนไหมคะ
ไป3 นาทีครับผมไปตัดออกแล้วนะขอบคุณมากมากเลยนะครับขอบคุณเจ๊เบียร์นะครับ
จะได้อยู่ด้วยกันนานๆ
ครับผม
หลังวางไว้ตรงนี้สิลูก พี่ก็ถ่ายเอง อะไรต่อลูก ไปตามแซลมอนมาก่อนไม่ไหวไปวิ่งเลย สั่งให้วิ่งเลย ขอหัวใจคนละหนึ่งเม้นก่อน ล้างก่อนค่ะล้างเม้นก่อนห้ามทะเลาะกัน
ปูม้านะครับสดๆเลยนะครับ
ใครทะเลาะกันแม่ค้าปิดเลยนะห้ามทะเลาะกันค่ะทุกคนค่ะ
ตัวนี้เป็น
เราเข้ามาพักผ่อนอย่าเข้ามารบกัน
กุ้งมังกรนะครับนี่ตัวนี้นะครับ ชุดนี้นะครับถ้ายำนะ350 บาทนะครับ นี่ปลาแซลมอนมาแล้วนะ
แซลมอนค่ะ
ครับผม
บางทีพี่ยูทูบเบอร์ถ่ายแล้วจะติดลิขสิทธิ์กันใช่ไหม
ครับผม
สงสารตรงนี้แหละน้องจัดให้
ครับผมขอบคุณมากๆเลยครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ลูกค้ามาเรื่อยๆนะครับ
เอาแล้วเว้ยเอาอีกแล้ว
สวัสดีลูกค้าด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
เจ๊คนสวยค่ะหอยค่ะหอย
หอยค่ะหอยไหมคะไม่มีหอยค่ะ มอนไม่ล้าใช่ไหม
เมนูต่อไปนะครับ
อย่าลืมโรยนะลูกนะ
ม่อนไม่ล้านะครับ
มอนลา
นี่ครับสดๆเลยนะครับท่านผู้ชม แซลมอนไม่ล้าครับโอ้โหจัด จานสีสันได้สวยงามนะครับ
สิ่งแรกที่มันสำคัญคือหน้าตาอาหารนะพี่ชื่อพี่อะไร
พี่ยาวครับ
พี่ยาว
ครับผม
พี่ยาวนะคะพี่ยาวพี่ยาวใหญ่
ยาวจังยาวจังครับ ฝาก ทางไลฟ์สดด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีจ้า
ฝาก FC ทางไลฟ์สดด้วยนะครับแหม
ฝากเข้าไปติดตามด้วยนะคะ ช่องตะลอนถ่ายคลิปด้วยนะครับผม
จะได้มีงบมีค่าน้ำมันมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ
พี่เบียร์โทษที โทษทำไมกล้องกูแล้วทำนี้มันเป็นอย่างนี้วะ พรุ่งนี้ร้านหยุดทุกวันจันทร์นะพี่ยาวนะ
ครับผม
เอ้ยอะไรวะ
ร้านหยุดทุกวันจันทร์นะครับเพื่อนๆนะครับ เปิดรับออเดอร์นะครับบ่าย 3:30 นนะครับ มาได้เลยนะครับ ถ้าวิ่งมาจาก สุขุมวิทนะครับวิ่งมาจากแหลมฉบังนะครับเลยห้างฮาร์เบอร์มอลล์มานะครับ เลยมาประมาณ300 เมตรนะครับ เห็นโชว์รูม นิกสันนะครับเลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับประมาณ1 กิโลนะครับแล้วก็ไปยูเทิร์นมานะครับร้านจะอยู่ซ้ายมือนะครับ ถ้ามาจาก พัทยานะครับก็ ไปยูเทิร์นที่ ใต้สะพาน ตรงห้างฮับเบอร์มอลล์นะครับแล้วก็ยูเทิร์นมานะครับแล้วก็มาเลี้ยวซ้ายตรง โชว์รูมนิกสันนะครับก็เลี้ยวขี่รถเข้ามานะครับ ประมาณ200 เมตร1 กิโลครับถึงร้านนะครับ
ไป พี่เอ มะม่วงนี่ไปสั่งแล้วนะให้หั่นนะห้ามขูดนะ
เดี๋ยวผมจะ ปักแผนที่ไว้ที่ใต้คลิปให้นะครับ
ต้องหั่นเอาน้ำเชื่อม
เข้าไปใน Google Map แล้วก็พิมพ์
หมึกกุ้งสุกใช่ไหม
Google Map มาที่ร้านได้เลยนะครับเดี๋ยวผมปัก หมุดไว้ให้ครับ
เออราดเลยลูกนั่นแหละ กุ้งสดมาก
นี่ครับวันนี้กุ้งสดมากๆเลยนะครับนี่โอ้โห ก็สดทุกวันนะครับ เมนูต่อไปเป็นอะไรเอ่ย
หมึกกับกุ้งสุกครับพี่
ครับผม
ร้านนี้เราเน้นชูรสค่ะ
<laughs> โอเคนะครับนี่ครับเมนูนี้ ฉ่ำๆเลยนะครับ เดี๋ยวดูเมนูต่อไปกันเลย เมนูก็มาเรื่อยๆนะครับยำไม่ได้หยุดนะครับยำตั้งแต่ 4 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มเลยนะครับเจ๊เบียร์ไม่ได้พักนะครับ เดี๋ยวไปพักทีเดียวตอนเลิกงานนะ <laughs> ตัวนี้เป็นหอยนางรมนะครับ ทางร้านมีขนมหวานฟรีด้วยนะครับ
ค่ะสวัสดีจ้า เชิญค่ะลูกค้า อะไรวะเงยหน้ามาทีเดียวโต๊ะเต็มแล้ว กูอยู่แต่กระมังพอเงยหน้ามาไม่มีที่นั่งแล้ว
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ในร้านนะครับนี่โต๊ะเต็มแล้วนะครับตอนนี้นะครับ
ลูกค้านั่งตรงนั้นก่อน ดูแลลูกค้าด้วยจ้า ล่าสุดโต๊ะเต็มจ้ะ เฮ้ย กรรไกรไปไหนวะ อาวุธลับหาย
อาวุธหาย
อาวุธหาย อาวุธฉันหายไม่ได้นะ กรรไกรน้องหาย
เมื่อกี้เดินไปไหนมาครับเมื่อกี้เดินไปไหนมา
แตงหากรรไกรให้เบียร์สิลูก แตงหากรรไกรให้เบียร์ด้วยลูก
ขวดใหญ่มีแล้วเนาะ เอาเบียร์มา หิวเบียร์ หิวเบียร์มากเลย อยากกินเบียร์
น้ำลำไย
ทางร้านมีน้ำลำไยขายแล้วนะครับขายขวดเท่าไหร่ครับ
ไม่ทราบค่ะ
ครับผมมาเลยนะครับน่าจะประมาณ
น้ำลำไยพี่น้ำลำไย
60-70นะครับ <laughs> มา ถามเองนะครับ
เบียร์ต้องไม่ปักหมุดก่อนนะถ้าปักหมุดปุ๊บเบียร์อ่านยังไม่ได้มองไม่เห็นนะ อันนี้พี่เอก ทยอยเอาเบียร์แช่แล้วไม่ต้องแช่เลยพี่ อะไรวะ นี่มาดูตรงนี้มาดูนี้เดินมาตรงนี้สิ ฟ้าสีโท
ดูใกล้ๆหน่อย
ได้
ครับผม ยำปูม้า หมึกนะครับ
ได้แล้วค่ะได้แล้ว